สำหรับยุค New Normal ครับ สินค้าที่ใครๆก็ต้องมีครับ วันนี้ ogga-idea ขอนำเสนอครับ กล่องฆ่าเชื้อ UV ครับ พร้อมแท่นชาร์จไร้สายด้านบนนะครับ ลักษณะการทำงานของเครื่องนี้นะครับ ตัวเครื่องนะครับข้างในจะมีหลอด UVC อยู่ทั้งสองด้านนะครับ อันนี้สามารถใส่สิ่งของได้ตั้งแต่หน้ากากอนามัยครับ กุญแจรถครับ กุญแจบ้าน กระเป๋าสตางค์ รวมถึงโทรศัพท์ก็สามารถใส่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นโทรศัพท์ Samsung Note เก้า นะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับ เมื่อเราใส่สิ่งของเข้าไปด้านในนะครับ กดปุ่มตรงนี้หนึ่งครั้งครับ เขาจะเป็นไฟสีเขียวนะครับ ตัวไฟสีเขียวนี้จะทำการฆ่าเชื้อเป็นเวลา สิบแปด นาทีนะครับ แต่ถ้าเรากดไปหนึ่งครั้งครับ เป็นไฟสีฟ้าครับ ตัวไฟสีฟ้าจะทำการฆ่าเชื้อ สามสิบ นาทีครับ ในขณะที่เราฆ่าเชื้ออยู่ด้านในนะครับ ด้านบนเราสามารถที่จะวางโทรศัพท์นะครับ ที่เป็นการชาร์จแบบไร้สายได้นะครับ สำหรับตัวกล่องฆ่าเชื้อนี้นะครับ จะมีข้อดีข้อนะครับ เขาจะมีตัวช่องอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ สามารถที่จะหยดน้ำมันหอมระเหยนะครับ เข้าไปนะครับ เพื่อจะเป็นการฆ่ากลิ่นนะครับ ในสิ่งของที่เราเข้าไปฆ่าเชื้อนะครับ ได้ด้วยนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับที่มากับสินค้านี้นะครับ ก็จะมีตามนี้ครับ เราจะมีตัวสายชาร์จมาให้นะครับ และกับตัวหลอดนะครับ ไว้สำหรับหยดน้ำมันหอมระเหยนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือมาให้ครับ และสำหรับคู่มือนี้นะครับ เราจะมี คิว อาร์ Code นะครับ เป็นลิงก์วิดีโอวิธีการใช้ไว้ให้อยู่ด้านในนะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ สินค้าตัวนี้เรามีรับประกันให้ หนึ่ง ปีด้วยนะครับ สำหรับวิธีการทำโลโก้นะครับ เราจะพิมพ์โลโก้ให้ด้านบนนะครับ เทคนิคการทำได้ สอง แบบครับ แบบแรกจะเป็นงานสกรีนนะครับ แบบหนึ่งสีครับ แบบที่สองจะเป็น UV Print นะครับ สามารถพิมพ์ UV สีสีบนสินค้าได้ครับ สำหรับ packaging นะครับ ของเรานะครับจะเป็นกล่องมาตรฐานมาจากโรงงานนะครับ พร้อมกับเราจะทำกล่องกระดาษคาดแบบเต็มใบให้เลยนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ของลูกค้าอยู่บนกล่องด้วยนะครับ กระดาษที่จะเอามาคาดนะครับ จะเป็นกระดาษ art card นะครับ แล้วก็พิมพ์โลโก้หนึ่งสีบนกล่องให้นะครับ หรือทางลูกค้าสามารถเลือกเป็นกระดาษคราฟสีดำก็ได้นะครับ แล้วก็จะพิมพ์โลโก้สีเงินบนกล่องให้นะครับ กล่อง UV ฆ่าเชื้อ พร้อมแท่นชาร์จไร้สาย เหมาะสำหรับเป็นของขวัญ ให้ระดับผู้บริหาร ผู้จัดการ รับรองลูกค้าประทับใจในความใส่ใจของคุณแน่นอนครับ ถ้าท่านใดสนใจสินค้าตัวนี้นะครับ สามารถติดต่อกับ ogga-idea ได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ